สวัสดีครั
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ทุกวันเสาร์นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงไปจนถึง 8 โมงเช้าค่ะ กับพวกเรา 3 คนนะคะ คุณเป้พานุพงศ์โอยดา และคุณเอกรัฐวิทย์ในธีมวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักค่ะ
นี่ก็ต้องสดชื่นกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะเพราะว่าแหมเวลาคนมีความรัก
ใช่ครับ
หัวใจมักจะพองโตมองอะไรก็สวยงามไปหมด เพราะฉะนั้น
ใช่
วันนี้รายการของเรานี่นะฮะจะมีดอกไม้สวยๆ
ค่ะ
เอาดูดอกไม้กันก่อนเลยไหมฮะ
อ
ดีเลยครับ
เพราะว่าปีนี้เนี่ยมีข่าวดีจะมาบอกสำหรับคนที่เวลาวาเลนไทน์ทีบอกโอ้โหจะซื้อดอกกุหลาบดอกโตๆมันแพงอ่ะ
ืม ค่ะ
ปีนี้ต้องรีบซื้อ
อืม
โควิดมันทำให้ทุกอย่างมันถูกลงไปหมดเลย
ครับ
ลองดูไหมฮะ
ดีเลยฮะจากไหนฮะ
วันนี้ผมเชิญเจ้าของร้านมาด้วย
อ๋อร้านไหนเอ่ย
ค่ะ
คนจัดชื่อว่าโกวิทนี่นะใช้ชื่อร้านว่า Flower by โกวิทเชิญเลยครับคุณแบงค์นะครับ
อ๋อ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสัดี
ับ
บสวัสดี
ครับอ๋อ
่ะ
ครับ
คุณโกวิทนี่
เชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ผันตัวจากนักแสดงไปขายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว
เดี๋ยวคนละคนคุณ
คนละโกวิท
อ๋อเหรอ
มุก
นี่คุณโกวิทเป็นคนจัดเองทั้งหมดเลยนะฮะ
ได้ ครับผมใช่
จริงเหรอ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อืม
เห็นบอกว่าปีนี้ดอกกุหลาบช่อโตๆเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ
ครับ
มันต้องอยู่นี่นี่
อ่าครับ
นี่ อย่างช่อโตๆแบบนี้เนี่ย
อันนี้เป็น flower box ครับ
ยังไง
อันนี้เป็น flower box ครับตัวนี้จะอยู่ที่1,200 บาทครับ
1,200 บาท
ครับ
1,200
อันนี้ถูกเลยฮะ
ถูกครับปีที่แล้วผมขายอยู่ที่2,000 บาทครับ
คุณ
โอ้โห
คุณเป้เอาไม่ได้นะถ้าพูดถึงดอกกุหลาบที่แบบสวยๆหรือพันธุ์เขาเรียกอะไรนะมันจะมีพันธุ์ที่แบบราคาสูงๆใช่ไหม
ครับ ใช่ อ่ะ
ค่ะ
ถูกต้องครับอันนี้เป็นสายพันธุ์อังกฤษครับแต่ถูกตัดแต่งพันธุกรรมแล้วปลูกที่เชียงใหม่
ใช่ไหมคุณโกวิท
โอ
อ๋อ
ตอนนี้จะมีราคาสูงกว่าครับ
้
เออก็จัดอยู่ในกล่องแบบนี้เลย
ใช่ครับอันนี้เป็น flower box ครับ
นะฮะ มีอีกมีแบบ
มีอีก
มีอีก
ไหนอีก
ครับ
คุณมี
มีเยอะมี
ผม
อีก
เยอะมีเยอะ
flower box นี่มีหลายบล็อกนะ
มีหลายบล็อก
ครับมี3 ไซส์ครับ
ค่ะ
ครับไซส์เล็กก็จะอยู่ที่600
เออ
บาทครับ
ครับ
ครับ
ไซส์กลางก็อยู่ที่800
อืม
บาทแล้วก็1,200 บาทครับ ครับผม
เป็นช่อช่อเหรอช่อช่อเหรอ
เป็นช่อๆตัวนี้ผมขายอยู่ที่2,000 บาทครับ
โอ้โหนี่เยอะนะฮะ
โอ
ค้รับ
นี่คือดอกกุหลาบนอกไหมฮะ
ครับกุหลาบนอกหมดเลยครับ
กุหลาบนอกแล้วก็โอ้โหเยอะนะฮะแล้วก็ช่อใหญ่ด้วย
ครับ ครับ ใช่ครับ
2,000 บาทเอง
ครับผม
หรือดอกเดียวๆก็ได้นะ
ดอกเดียวๆผมขายอยู่ที่500 บาทครับถูกๆเลย
อุ้ย
อ
นี่
สำหรั
ื
ผมซื้อ
บคนที่ชอบดอกเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะ
อุ้ยผมตกใจ
ทำไมฮะ
สำหรับคนที่ชอบดอกเดียว
อ่า <laughs> เน้นเน้นเน้น
เฮ้ยผมชอบคำนี้
เน้น
สำหรับคนที่อ่านดูสำหรับคนที่ชอบดอกเดียวนี่อย่าลืมนะคุณเป้ชอบกี่ดอก
เออ ผมก็ดอกเดียวพอ
ดอกเดียวเป็นการแสดงความรักแบบว่าหัวใจ
ครับ
เออ
ดวงเดียวเอาไปหนึ่งดอกใจฉันทั้งดวงเลยอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
เงี้ย
ยอดขายเป็นยังไงเจอโควิดเข้าไป
ยอดขายปีนี้ลดน้อยลงครับเพราะว่าคนไม่ค่อยออกมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะเท่าไหร่ครับแล้วก็ผลกระทบที่ผมโดนก็คือน้อยน้อยมากครับแต่ว่าก็โดนแต่ว่าก็น้อยแล้วก็
ค่ะ
ผมก็จะมีงานอีเวนต์ต่างๆครับเช่นงานศพงานแต่งงานบวชสวดตายผมรับหมดครับ
ไม่ใช่จัดแค่สวยๆอย่างนี้นะ
ไม่ได้จัดแค่สวยๆรับหมดใครจะใช้ดอกไม้พิธีการอะไรบอกผมเลยครับติดต่อ
แต่
อืม
ผมได้ผมจัดการให้ทุกอย่างเลยครับ
เฉพาะในกรุงเทพ
กรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดทางใต้ทางเหนืออีสานตกรับหมดครับ
โอ
นี
ต้องสั่งล่วงห่น้าอย่างน้อยกี่วันคะ
้
ถ้าเป็นส่วนมากล่วงหน้าจะน้อยครับ แต่ส่วนมากถ้าตายปุ๊บเช้าโทรหาบ่ายก็ต้องไปเลย
อื ม
แต่ช่วงวันสองวันนี้เอาเป็น
ความรักก่อนแล้วกันนะ
วาเลนไทน์แล้วกันนะ
ความรักก่อนใช
วาเลนไท
วาเลนไทน์
นะ
น์
ก่อนแล้วกัน
่
คือจริงๆของคุณโกวิทเนี่ยเขาไม่ได้รับผลกระทบมากเพราะว่าเขาไม่มีหน้าร้านไง
ครับ ใช่
อืม
คือต้นทุนที่ต้องแบกรับหน้าร้านค่าเช่ามันน้อยกว่าคนอื่น
น้อยลงน้อยลง
ใช่ไหมฮะก็ออนไลน์อย่างเดียวแล้วเราไปดูผลงานของคุณโกวิทจัดได้ที่ไหน
ครับ ใช่ครับ ติดต่อผมใน Instagram ได้เลยครับโกวิทนะครับ _234 ครับ Facebook ก็โกวิทคิดสำโรงได้เลยครับ
IG คือ gowit GOWIT_234 อันนี้
WIT
อันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
เออสั่งได้เลยตอนนี้วันนี้
สั่งได้เลยครับออเดอร์ได้เลยครับ
อืม
ผมจะไปให้ภรรยาผมเช้าวันพรุ่งนี้ได้ไหมทันไหม
ครับ ได้ครับอยู่ได้เลยครับเพราะครับผมหล่อเลี้ยงน้ำให้ทุกดอกเลย
พี่เป้
ทำไมฮะ
แนะนำดอกเดียว
ครับ
ดอกเดียว
เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นให้
เดี๋ยวคุณ
ฮะ
น้ำมะพร้าว 1 ถุง
ดอกเดียว
ก็เมื่อกี้ก็บอกนี่เป็นแบบดอกเดียวก็มี
เดี๋ยวมีน้ำมะพร้าวให้
มี
หรือ
ด้วย
น้ำมะพร้าวแถมมะพร้าวแถม
ถ้าพี่เป้ มีน้ำมะพร้าว
กินสักวันละ 2ถุง
ถ้าน้ำมะพร้าว
ฮะ
นี่ไงที่คุณตา60กว่าดื่มน้ำมะพร้าวเนี่ยจัดหลายดอกเลย
เออ อ๋อมีแถมน้ำมะพร้าวด้วยนะ
ครับ ทำน้ำมะพร้าว
เออ
เดี๋ยวคุณนี่คุณพูดถึง
ให้
เออ
ดอกไม้กันอยู่ใช่ไหมฉันงง
ดอกไม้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 
ดอกไม้ดอกไม้ครับวาเลนไทน์ความรักไงครับ
อ๋อ
โอเคนะฮะก็ใครสนใจนะฮะลองเข้าไปดูแบบนะฮะหรือว่าจะสั่งซื้อสอบถามได้
ครับ
ครับ
ขึ้นที่หน้าจอแล้วขอบคุณคุณแบ็คโกวิทด้วยนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณ
ขอบคุณค
ขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
่ะ
ขอบคุณครับ